สวัสดีค่ะ ผู้เรียนทุกๆคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเก็บข้อมูลและการสัมภาษณ์ชุมชน การจะนำองค์ความรู้ของชุมชนถ่ายทอดสู่สาธารณชนได้นั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการหาข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ของชุมชน ดังนั้นในส่วนของตอนที่หนึ่งเราจะมาพูดถึงวิธีการเก็บข้อมูล การสัมภาษณ์ชุมชนเพื่อนำข้อมูลที่เราได้มามาประกอบการวิเคราะห์ชุมชน ซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้ วิธีการเก็บข้อมูล การเก็บข้อมูลในชุมชน เป็นการเก็บข้อมูลพื้นฐาน เพื่อศึกษาบริบทของชุมชนนั้นๆ ว่ามีสภาพแวดล้อมเป็นแบบไหน หรือลักษณะของทางกายภาพเป็นแบบไหน โดยใช้แบบสอบถามการสังเกต ดังนั้นผู้เก็บข้อมูลจะต้องกำหนดเป้าหมายของการเก็บข้อมูลให้ชัดเจน ว่าเราต้องการคำตอบหรือข้อมูลพื้นฐานยังไง รวมถึงการใช้ภาษาในขณะสอบถามหรือสัมภาษณ์ ควรจะเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายไม่ยากสำหรับบุคคลทั่วไปจนเกินไป อีกทั้งผู้เก็บข้อมูลจะต้องมีทักษะในการสังเกต เพื่อศึกษา ลักษณะทางกายภาพของผู้ตอบแบบสอบถามว่าให้ข้อมูลเราชัดเจนหรือเปล่า หรือระแวดระวังหรือพะวงในเรื่องของการให้ข้อมูลเป็นแบบไหนลักษณะยังไง วิธีการสัมภาษณ์ชุมชน การสัมภาษณ์ชุมชนเป็นกระบวนการให้ได้มาซึ่งประเด็นข้อมูลเพื่อนำไปสู่การจัดการองค์ความรู้ของชุมชน การสัมภาษณ์เป็นการสัมภาษณ์แบบเจาะลึก in-depth interview นะคะ เป็นประเด็นข้อคำถามที่มีลักษณะเป็นทั้งคำถามแบบเชิงมีโครงสร้างนะคะ แล้วก็คำถามแบบปลายเปิด ลักษณะคำถามแบบมีโครงสร้างเป็นคำถามแบบมีแนวในในการตอบคำถาม ให้ผู้ตอบคำถามเนี่ยสามารถตอบคำถามตามประเด็นที่เราต้องการนะคะ ส่วนคำถามแบบปลายเปิดนั้นเป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้ผู้ตอบแบบสอบถามหรือผู้ให้ข้อมูลเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นได้เป็นของตัวเองนะคะ บางครั้งเนี่ยการแสดงความคิดเห็นที่เป็นลักษณะคำถามแบบปลายเปิด จะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้เก็บข้อมูลหรือรวบรวมข้อมูลเผื่อเอามาใช้ในการวิเคราะห์ว่าความรู้ไหนนะคะเอื้อหรือสมควรที่จะนำไปเผยแพร่ต่อ ข้อควรระวังในการสัมภาษณ์ชุมชน ผู้สัมภาษณ์ไม่ควรใช้ภาษาที่เป็นทางการ หรือใช้ภาษาในเชิงวิชาการมากจนเกินไป เนื่องจากว่าจะทำให้ผู้ให้ข้อมูลเกิดอาการเกร็งหรือไม่มั่นใจในการใช้ภาษาของตัวเอง บางครั้งจะทำให้ได้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ในทางเดียวกัน ผู้สัมภาษณ์ก็ไม่ควรจะพะวงกับข้อคำถาม ประเด็นคำคำถามของตัวเองมากจนเกินไป จนทำให้ไม่เป็นธรรมชาติในการพูดคุยแลกเปลี่ยน หรือสอบถามผู้ให้ข้อมูล ซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับผู้ให้สัมภาษณ์ควรมีลักษณะการสร้างความสนิท หรือสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจต่อผู้ให้สัมภาษณ์ หรือต่อผู้ให้ข้อมูล ค่ะ เมื่อเราเก็บข้อมูลจากแบบสอบถาม การสังเกตการสัมภาษณ์ชุมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นำมาสู่การนำข้อมูลจากแบบสอบถามมาสรุปทำความเข้าใจแยกเป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญ รวมทั้งวิเคราะห์ประเด็นต่างๆนะคะ ซึ่งการวิเคราะห์ประเด็นต่างๆนี้นอกจากการวิเคราะห์จากแบบสอบถาม เราก็มาดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือบริบทของชุมชนด้วยมาประมวลวิเคราะห์ต่างๆนะคะ มาเป็นองค์ความรู้ที่น่าสนใจ อาจจะมีสักหนึ่งองค์ความรู้หรือสององค์ความรู้ แล้วเพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการจัดการความรู้ของชุมชน ค่ะ นี่คือหนึ่งในความรู้ของชุมชนในตำบลโนนพิบาล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งภายหลังจากลงเก็บข้อมูลเราก็พบว่าหนึ่งในความรู้ของเขาก็คือภูมิปัญญาในเรื่องเครื่องจักสาน ซึ่งความรู้เหล่านั้นจะกลายเป็นองค์ความรู้หรือไม่เข้าไปสู่ในกระบวนการของการจัดการองค์ความรู้ ซึ่งเราจะไปเรียนรู้กันในตอนที่สองต่อไปนะคะ